ยังยังยัง
ครับนะ อืม เพิ่นร่วมทำบุญนำเด้อครับ เด้อ เพราะว่าเพิ่นเคยติดตามพ่อใหญ่
ครับผม
อืมเพิ่นก็บ่คิดว่าสิ
เออ
ค่ะ
เพิ่นสิเสียชีวิตเนาะ
พ่อเพิ่นเสียแล้วถ้าถ้าเลขเขานะคะ
อืม
มีคนโอนมาร่วมสร้าง
ครับ
กำแพงวัด
ร่วมสร้างกำแพง
ทางช่องก็จะเป็นสะพานบุญให้นะคะ
ครับ
ครับ
ตอนนี้ก็
สาธุ
ถือว่าทำหน้าที่เสร็จสิ้นแล้วนะคะที่ส่วนหนึ่งที่มอบให้แม่เพิ่นไปแล้วส่วนหนึ่งก็มอบให้กรรมการวัดแล้วนะคะ
ครับ
เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนก็ สบายใจนะคะ เงินทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนนะคะ
นะครับคันพี่น้องคันพี่น้องทางช่องของเฮานะครับ หรือว่าในในทุกทุกสื่อ คันอยากร่วมทำบุญกับทางวัด ก็ผ่านทางช่องของเฮาได้นะครับ อ่าพวละห้าบาทสิบบาทก็ได้นะครับ อืม
ค่ะถ้ามาอีกรอบสองรอบคือให้ไปแล้วสองรอบนะคะ นะคะถ้ามีอีกรอบสามก็จะมาให้นะคะ นะคะ แต่ว่าแนวทางพอซ้ายนะคะ ในคลิปนี้แนวทางพอซ้ายบอกเลขก้อนตายนะคะ
ครับผมว่า
นะคะก็มีแปดหกหนึ่ง สี่เก้าหนึ่ง เน้นที่หกหนึ่งกับเก้าหนึ่งนะคะเก้าหนึ่งเป็นตัวรอง อายุพอซ้ายนี่เจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้านะคะ เลขฝาโลงนี่จะเป็น
เพราะว่าฟาลู
หกเจ็ดสองนะคะ เลขฝาโลงหกเจ็ดสองแต่ว่าเลขน้ำตาเทียนนี่เป็นเจ็ดศูนย์นะคะ นะคะ ถ้าผู้ใดถูกผู้ใดโชคดีจะมาร่วมสร้างกำแพงน้ำกันนะคะ หรือบ่โชคดีอยากทำบุญกับประสานงานมานะคะ ติดต่อทางช่องเข้ามาเขาก็จะเป็นสะพานบุญให้ระหว่างกรรมการหมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านผู้ซอยระหว่างกับนนทิยากับลุงเฮงนี่นะคะ จะประสานงานให้จนกว่ากำแพงวัดจะเสร็จสิ้นนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
นะครับก็คงสิฝากกับพี่น้องไว้นะครับ เด้อนะครับ แม่นแม่นคุณตาเพิ่นบ่ได้อยู่นำเฮาแล้วก็เฮาก็
เข้ากับดำเนินนะคะประสานงานต่อนะคะ
ประสานงานกันต่อนะครับ สารงานต่อในแนวทางของเพิ่นคือเพิ่นตั้งใจเพิ่นอยากสร้างกำแพงนะครับ
วัดไปกับนี่นะคะ
เพิ่นก็เลยนำเอาแนวทางมาบอกผ่านทางช่องของเฮา แต่ที่นี่บัดนี้เพิ่นก็บ่ได้อยู่นำเฮาแล้วนะครับ คันพี่น้องอยากสร้างนะครับแม่นบ่โชคดีก็อย่าอยากช่วยสร้างกำแพงก็ ติดต่อทางช่องของเฮาได้นะครับ ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นไว้ใต้คลิปนะครับ
กำแพงก็รู้สึกว่า เหลืออยู่เก้าช่องเนาะตอนนั้นทางช่องโอนมาหาพันพอแล้วก็ไปเฮ็ด
เหลืออยู่เก้าช่อง
ครับ
ช่องหนึ่งก็เหลืออยู่แปดช่องนะคะ
เออเฮ็ดอยู่ ครับครับผม
นะคะ
อืม
ครับผม
ก็อีกว่าหลายงบประมาณอยู่ประมาณ หาหกหมื่นบ่เกิน
บ่เกินห้าหมื่น
ครับผม
หาหมื่นตามคุยกับพ่อซ้ายก่อนก่อนเพิ่นจะเสียนะคะ
บ่เกินห้าหมื่น
นะคะ แต่ ก็ต้องรอเลขเขาเนาะลูก
ก็ต้องรอเบิ่งเลขนะครับ
เลขเลขได้นี่จะเข่าบ่นะคะ
ธรรมดาครับ
จังเข้าก็จะมาประสานงานต่ออีก
แม่นครับ
ครับผม
แม่นแม่นเลขบ่เข้าหาเทื่อ มือสองมือเพิ่นอยากมาสร้างก็
จัง
ให้เพิ่นประสานเข้ามาก็แล้วกันนะครับเพิ่นอยากทำบุญเพราะว่าทางช่องของเฮานี่คือช่องสายบุญตลอด
เพราะว่าอยู่อยู่วัด
นะครับ
อันนี้ช่องสายบุญ
หนองแวงม่วงกับเฮ็ดถนนเฮ็ดทางคอนกรีตก็มีแต่ทางช่องนะคะเฮ็ดของน้ำอยู่วัดกับทางช่อง หลายๆอย่างนะ
สร้างศาลาเฮ็ดอีหยังก็มีแต่
ครับ
เอฟ ซี เพิ่นมาซอยสร้าง
มันโอนมานะคะ ก็เป็นสะพานบุญให้หลายๆวัดอยู่วัดเอ่อวัดป่า
ไร วัดแปรบ้านป้ากุงอ่ะ
ในการ
เออปากพระพุงอ่ะ
เอฟซีโอนมากก็ได้หาหมื่นเจ็ดนะคะ
เออ
งวดที่ผ่านมาที่เอาลงมาเอาเอาแนวทางลงหนึ่งหาสองค่ะเขาไปหาสองก็ได้หา
ยังทันได้สิ้นสุดอยู่มื้อนี้ยังฝากมาสิเดี๋ยวไปมอบให้อีกอยู่เนี่ย
มื้อนี้ก็ฝากมากก็จะไปมอบอีกนะคะ
โอ้
ครับ
ยัง
มาเรื่อย
ผมก็ยังบ่ได้สิ้นสุดอยู่
ว่าค่ะมาเรื่อยๆค่ะ
ๆครับ
มาเรื่อยๆแต่ว่าชาวบ้านหรือผู้ใหญ่บ้านผู้ซอยผู้ใดมีแนวทางก็เอามาลงได้เด้อค่ะ
ว่าเจ้าของฝันดีแท้เอาไป พ่อสู้พี่น้องกันฟังกันนะฮะเทศได้สั่งมาสั้นลองเบิง
เพิ่นก็แบ่งให้ผู้ฝันนำและส่วนที่สร้างเขาเจ้าก็แยกมาให้อยู่แล้วนะคะ
นะครับ อืม เพิ่นสิแยกคือของ
แต่ว่า เดี๋ยว แต่ว่าเจ็ดสองมีอยู่นี่แต่บุญพระเวทมหาศาลว่างั้นเพิ่น
พ่อใหญ่นี่ล่ะ
ยายซ่าเพิ่นจุดธูปกับมันจะมีเจ็ดสอง มาติดอยู่นี่นี่ เข้ากัน
เขาก็เลยฟ้าโล่งมาเหรอ
ครับผม บัดนี้เจ็ดสองเนี่ยเพิ่นเพิ่นจุดธูปอันธูปเป็นธูปอธิษฐานแล้วบัดนี้อีตัวนี้นี่มันที่มีตัวเลขขึ้นมาเลยดิครับผมนี่
อืม
มันมีเจ็ดศูนย์เจ็ดสอง
ค่ะ อืม
อีตัวนี้ ครับผมผมผมคือว่าผมก็อยู่ใน ผมไป วัดทุมือทุมือมันเลยมันได้เข้าใจในจุดนี้ไง
อืม
แต่ครับเพิ่นนี่กับผมก็ถูกก็อยู่กันมา
กับพอใจเนี่ยบ่ค่ะไปน้ำกัน
ครับ เสียชีวิตผมนี่เป็นนี่นี่สองคนนี่เป็นผู้ซอยเล่าเลยซอยชีวิตอยู่ในนี่
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเมื่อคืนนี่เอาว่าไงเลยผมบอกแต่ว่า
เพิ่นมาเข้าฝันบ่ค่ะพอใจมาเข้าฝัน
ครับผมแต่ว่าบัดนี้ เลยเป็นเป็นล่างๆเลย อันอันรับเดย์บ่รับเดย์ไหมครับผม
พอใจเข้าฝันว่าจังไดค่ะ
อันนี้อันนี้รับเดย์บ่รับเดย์วะ อุ้ย เพิ่น เข้าไปน้ำกันนี่ อันตอนนี้ผมไปก่อนใช่ป่ะท่าน
ค่ะ
อืมไปก่อนซะแต่ว่าผมกับอายุทำนี่เลยว่าท่าน บาทนี้เพิ่นว่าดิ
ค่ะ
ผมกับอายุทำนี่แหละโอ้ยแต่ว่าผมเนี่ยอายุเจ็ดสิบสี่ปึ้มอันผมบ่หันฟ้าวเด้อวางนี่แหม
โอ้ บ่ทันเข้าไปนำ
เออก็เออก็เป็นการว่ากันเล่นเนาะ
ค่ะ
เอออันอันท่านไปก็ไปแต่ว่าผมเจ็ดสิบสี่ท่านเจ็ดสิบแปดแม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
เออเจ็ดสิบแปดท่านไปซะแต่ผมเจ็ดสิบสี่ผมบ่ฟ้าวเด้อผมระวังสิ
ค่ะ
ผมบ่ขึ้นนี่แต่ว่า ฝันก็บ่เป็นฝันหลับชนิดดิ
เคลิ้มเคลิ้มบ่ครับเครื่อง
ค่ะ
ครับผมเป็นล่างๆไหม
รับเครื่องตื่นแม่นบ่
เพิ่มเพิ่มแล้ว
คือคิดคือคิดว่า ไปน้ำกันคักคักคักๆนี่มันคือในมันมาไปจากกันนี่มันโอ้ชีวิตคนนี่ผมก็นอนบ่หลับ
บ่แน่บ่นอนเนาะพ่อ
เออเพิ่นมันคือจะไปจังไดเถอะนี่
ค่ะ
ยังเนาะเลย ไปประชุมมาน้ำกัน
ไปน้ำกันก็นี่นี่
บ่
มื้อมื้อนั้นพวกหนูมาสัมภาษณ์เพิ่นไปประชุมวังลิ้นฟ้ามาเพิ่นก็ไปหาหนูอยู่ว่า
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะไปฟังบัตรนี่
สัมภาษณ์แค่ครึ่งชั่วโมงมันก็เสีย
เดี๋ยวเริ่มต้นเด้อ
ค่ะ
ไปกรรมการทางศาลน้ำกันไปบ้างดินฟ้า
ค่ะ
บัดนี้ทำธุรกิจทั้งอันทั้งศาสนาแล้วเบิด
ค่ะ
เล่าเลยว่าเฮ้ยผมเป็นมือมือ เป็นมือหัวใจเอาที่ถ้าท่านขี่มอเตอร์ไซค์มา ท่านขี่รถเก๋งเมื่อกับญาติท่าทางบ้านจานซะ
ค่ะค่ะ
ผมจะขี่รถท่านเมื่อ
ค่ะ
ตอนนี้ เพิ่นก็ขี่มาก่อน บัดนี้ผมได้ขี่มอเตอร์ไซค์มาว่ายังไงไปแค่เล่าขี่มอเตอร์ไซค์เล่าแล้วมาฮอดเฮือน
ค่ะ
อันนี้จุดจังสี่
อืม
บัดนี้บัดนี้อันเล็ก อันโทรศัพท์เอฟซีอันเข้าอันท่านอันกิจการทางศาสนาเนี่ย
ค่ะ
ครับ
จะว่าปิดไว้ปิดไว้อยู่ใช่บ้องกันอยู่นี่
เขาเจ้าโทรหลาย เอฟ ซี โทรมาหลาย
นี่ ครับผมครับผม
เขาเจ้าอยากทำบุญนะ
บัดนี้เอาเขาเรียกว่า ท่านเมื่อซะ ผมที่เอาเมื่อเดี๋ยวมันจะใส่ท่าน บาทนี้มาแล้วย้ายไปอยู่ที่แยกกับหลาน ย้ายว่าเอาเจ้าของรถไปใส่เอาเจ้าของรถกลับมาเลยดิผมระวังที่มากับรถเป็นอาจารย์แล้ว
ค่ะค่ะ ค่ะ
เอาผมไปเที่ยวรถมาส่งเพิ่นผมก็เลยแล่นออกไปวัด
ค่ะ
ออกไปวัดแล้ววันนี้บ่เห็นเพิ่นทางวัดเพราะว่ามาเฮือน
ค่ะ
มาว่ามาเฮือนเลยผมเลยเอา เลยบอกเอาผู้ใหญ่บ้าน ว่ามาเฮือนแล้วก็เลยกลับเข้ามามาเอิ้นเลยยายอง
ค่ะ
แฟนล่างนี่แหละมาเฮ้ยลามาเลยดิยายเพิ่นดอกเอารถเขาไว้เดี๋ยวไปเอิ้นลาบ่ดู มานํกันกับลาวแล้วมาเอิ้นพ่อใหญ่ไส้พ่อใหญ่ไส้ ว่าผมก็บ่เข้ามานำเลยเนาะผมก็อยู่นอก
ค่ะ
ก็เลยยายองเข้ามาวันนี้มาเห็น แล้วก็เห็น หัวอะไรเป็นจังไดแล้วพ่อใหญ่ไส้ จังเอิ้นพ่อใหญ่เงียบมาซอยได้ผมเลนเข้ามาอย่างโอ้ยคนนี้ไม่ก็
ค่ะ
สภาพนี้
เราอยู่จังใดพ่อเราอยู่จังใด
โอ้ยแล้ว
เราเฮ็ดจังซี่
โอ้ย
แล้ว
เราลงอยู่บัน มานี่แหม
นั่น
ก็
มาเฮ็ดเป็นบันไดเนี่ยแท่งบันได
อยู่บันไดครับ อันนี้ว่าตามความจริงเลย
แล่นทางบันไดแล้วมาแล่นหัวเอิ้นหัวเอิ้นเราเฮ็ดจังซี่อยู่
อืม เราหมูบอยู่แม่นบ่ครับโอ้เราอยู่ทางนี้
เราสิวูบล่ะ โทรศัพท์ในมือเรายัง
เดี๋ยว
อืม
อิงอิงอิง
ล่างที่ขึ้นบันได
อ๋อ
ขึ้นบันไดแล้วล่างที่วูบไปแล้ว
แว่นแว่นแว่นข้างนี้ก็ไปไปเศร้านะหัวเรานะไปเศร้าหัวเราขึ้นแว่นก็ติดมือ
อืม
โทรศัพท์ก็เอ๊ะเอ๊ะอยู่
ยังคามืออยู่
ยังคามือเราอยู่
คามือ
ก็เลยว่า ไปไงเฮียมาซอยข่อยแน่เฮีย
เลี้ยงออกมา